ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่เพจพยาบาลฟินบอพี่น้องครับ มาอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวของสภาพอากาศในมื้อนี้ 15 กรกฎาคม 2567 ครับพี่น้อง นี่ก็คือมื้อที่ 2 ของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่พัดผ่านในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในมื้อนี้พี่น้องครับ เปิดที่โทพี่น้องเบิ่งกลุ่มฝน มื้อวานว่าแม่นคักแล้ว เบิ่งมื้อนี้พี่น้องบาดที่นี่ก็ได้ มื้อนี้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาอีกบาดที่นี่ ป๊าดที่โทกินพื้นที่บ่แม่นน้อยๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เหือ อีสานบ้านเฮาครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในมื้อนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดที่มีโอกาสเกิดฝนตกได้ในมื้อนี้นั่นก็คือมีเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สารคาม ร้อยเอ็ด ยโส อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล พี่น้องครับ เนี่ย ป๊าดที่โทเบิ่งรายชื่อจังหวัดแล้ว โพดโพพี่น้อง ว่าแม่นมาหมดทุกจังหวัดของภาคอีสานเอาโลดนี่ก็ได้เนาะ ตอนนี้ครับสำหรับกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่กำลังกินพื้นที่อยู่ในหลายจังหวัดนี่ครับพี่น้อง พร้อมกันเข้าพร้อมกันเลย มื้อวานนี่ว่ามันมีตั้งแต่อยู่โซนทางนี้เนาะครับเนาะ มาที่นี่มื้อนี้นะครับ ตอนนี้เวลา 13 นาฬิกา 5 นาทีครับ ช่วงบ่ายๆ มีฝนตกหนักอยู่ในเขตขอนแก่นนี่ครับ ตอนนี้ขอนแก่นนี่ครับ บ้านอีหยังนี่ กำลังตกอยู่ในขณะนี้ ทางขอนแก่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ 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 อยู่แถวๆ ในเมืองเลยตัวนี้เนาะ นี่ครับ พี่น้อง บ้านกะบากเนาะครับ บ้านกะบาก บ้านคำจันทน์ บ้านคำก้อมเนาะครับเนาะ ตอนนี้เด้นี่สำหรับขอนแก่น แล้วก็มีอีกหลายหม่องหลายพื้นที่เนาะครับ เบิ่งสำหรับเรื่องราวของกลุ่มฝนที่กินพื้นที่อยู่ในตอนนี้ มีนะครับ สำหรับอีสานใต้เกือบทั้งหมดเลยนี่ครับ อุบลนะครับ อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ ร้อยเอ็ดนะครับ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น นี่ครับ กำลังเข้าเลยนี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับ กลุ่มฝนกินพื้นที่อยู่ในอีสานใต้ตอนนี้ แล้วก็คาดว่ามันจะเคลื่อนมาจังซี่ เคลื่อนมาจังซี่แหละครับ เคลื่อนเข้ามาหาตอนกลางของประเทศเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง เบิ่งอีสานตอนบนบาดที่นี่ก็ได้ นี่พี่น้อง สำหรับโคมดำ โคมขวัญที่กำลังเข้าอยู่ในขณะนี้ครับ กำลังเคลื่อนไปเรื่อยๆ ครับ มีมุกดาหาร สกลนครนะครับ นครพนม บึงกาฬ หนองคายเนาะครับ นี่ครับ ด่านแรกของอีสานบน แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เข้านะครับ แต่ว่าเคลื่อนมาเรื่อยๆ นี่ครับ คาดว่าบ่เกินบ่ายนี้นะครับ บ่เกินบ่ายนี้ ฝนก็คือสิเข้าทุกจังหวัดของ ปาย บ่แม่นปายเนาะ คมของขวัญนะครับ แผนที่ประเทศไทยเนาะครับเนาะ แถวจังหวัดคมของขวัญนี่ก็คือช่วงบ่ายๆ นี่ คือสิเริ่มเข้าหมดสู่จังหวัดแล้ว แล้วก็คาดการณ์นะครับ สำหรับฝนก็สิกินเวลาในช่วงบ่ายในหลายจังหวัดนะครับ แถวคมด้ามขวัญนี่ช่วงบ่ายๆ ประมาณจักบ่าย 2 บ่าย 3 นี่ก็คือสิเข้าหมดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหารนี่ สำหรับในส่วนของตอนบน แต่ว่าตอนล่างนี่เข้าเกือบหมดแล้วนะครับ นี่ครับ อีสานล่างเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนบนเข้าบ่ทันได้หมดนี่ครับพี่น้อง เอา คาดฝนสำหรับมื้อนี้คิดว่าน่าจะควบคุมทุกๆ จังหวัด มีบ่าย มีแลง แล้วก็มีรอบดึกเนาะครับเนาะ ฝนก็คือสิบ่หนีจากเวลาเก่าพอปานใดเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้บอกเลยว่าชุดใหญ่ ไฟกระพริบขนาดเลยครับ กินพื้นที่บักใหญ่ ฝนหัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เอ้ย ไหลลืดๆๆๆ มาพี่น้อง เอา นี่ก็คือเรื่องราวข่าวๆ ของสภาพอากาศในมื้อนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 67 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นมื้อที่ 2 ของฝนที่กำลังจะเข้ากินในหลายๆ พื้นที่ เอา กรีดยางบ่ได้พี่น้องไทสวนยาง สำหรับช่วงนี้ก็เตรียมสำหรับอุปกรณ์หาปลาแทนกันแล้วกันเด้อ ไทเฮาหาอยากหากินมาหาเงินหาคำมันหาบ่ได้เด้ แล้วก็พี่น้องตลาดนัดนะครับ ก็เฝ้าระวังต่อไปเนาะครับ ถือว่าเป็นอุปสรรคพอสมควรในการค้าการขายเนาะครับเนาะ เอากำลังใจซอยกันไปทุกสาขาอาชีพ พี่น้องเกษตรกรเนาะครับ สำหรับไฮ่นาผู้ใดที่เรียกได้ว่าคันแทบ่แน่นหนาถาวรกะ โอ้ยเนาะ ถือคีมไขรัดเลยได้ย่านคันแทขาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเพจผู้ใหญ่บ้านฟินบ่ครับ หยิบยื่นทื่นข้อมูลเกี่ยวกับฟ้า เกี่ยวกับฝนมาฝากต้อนพี่น้องบ้านเฮาในส่วนของมื้อนี้เนาะครับ เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทาย ฝากกดไลค์กดแชร์ บอกต่อๆ กันไปสำหรับฝนมื้อนี้ หลายแฮงพี่น้องเอ้ย น้อง <laughs> เห็นแล้วบ่ส่วง <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ